เมื่อโหลแก้วอันใหม่มาส่ง ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องทำสวนขวดอันใหม่ อย่างแรกที่ต้องทำเลยก่อนที่จะทำสวนขวดเนี่ยก็คือทำความสะอาดโหลแก้วที่เราได้มา ผมก็ได้ใช้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉีดแล้วก็เช็ดนะ แต่ใครจะใช้วิธีล้างแล้วก็รอให้มันแห้งก็ได้เหมือนกัน และในงานนี้ผมก็ได้ใช้แก่นไม้ด้วย ซึ่งผมได้มาจากจตุจักรในราคาที่ถูกมาก ก่อนจะใช้เนี่ยเราก็จะต้องไปต้มเพื่อฆ่าเชื้อราในไม้กัน จากนั้นผมก็จะใช้หินภูเขาไฟรองเป็นพื้นชั้นแรก เพื่อที่เวลาสวนขวดมันมีน้ำส่วนเกินเนี่ยมันจะได้ไหลซึมลงไปข้างล่าง ไม่ทำให้ต้นไม้ของเรารากเน่า จากนั้นผมก็จะลองเอาแก่นไม้มาวางดูว่ามุมไหนมันดูสวย และเนื่องจากแก่นไม้นี้เนี่ยมันค่อนข้างยาว ผมก็เลยจะต้องฝังแก่นไม้ลงไปในชั้นของหินภูเขาไฟด้วย ไม่งั้นก็จะปิดฝาไม่ลง ก่อนหน้านี้ผมก็หั่นแก่นไม้ออกไปหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันปิดฝาไม่ลง พอหลังจากที่เราลองจัดมุมที่เราคิดว่าสวยแล้วเราก็จะไปใส่ดินกัน ดินที่ผมใช้เนี่ยก็เป็นดินที่ผมผสมเองนะ ถ้าใครอยากที่จะเริ่มทำสวนขวดแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหน และกลัวว่าถ้าทำออกมาเสร็จแล้วมันจะเน่าหรือว่ามันจะพัง ตอนนี้ผมมีอีบุ๊กวิธีทำสวนขวดสำหรับมือใหม่ ที่จะช่วยให้คุณสร้างสรรค์สวนขวดแรกของคุณเอง โดยที่ไม่ต้องกังวลว่ามันจะพัง ถ้าใครสนใจสามารถคอมเมนต์ว่าสนใจไว้ได้นะครับ หรือว่าจะ inbox มาหาผมเองก็ได้ หรือว่าจะไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ก็ได้เช่นกัน และสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ตอนนี้มีราคาพิเศษถึงแค่สิ้นเดือนตุลานี้เท่านั้นนะครับ เวลาที่ผมใส่ดินผมก็จะทำให้เนินข้างหลังเนี่ยมันดูสูงกว่าข้างหน้า มันก็จะได้ดูมีมิติมากขึ้น ทำให้มันไม่ดูแบน และนี่ก็เป็นมอสกับเฟิร์นที่ผมเก็บมา ในถุงนี้ก็มีเห็ดที่มันงอกออกมาจากกิ่งไม้ด้วย ถ้าใครอยากเห็นเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิว แล้วผมก็จะเลือกเฟิร์นที่ขนาดเล็กที่สุด แล้วก็ตัดแต่งรากกับกิ่งให้ขนาดมันเหมาะกับการอยู่ในสวนขวด เสร็จแล้วผมก็จะใส่มอสที่ซื้อมา ผมก็จะใส่มอสหลายชนิดหน่อยนะ เพราะว่ามันจะได้ดูมีมิติมากขึ้น อันนี้ก็เป็นมอสที่ผมไปเก็บมาอีกเช่นกัน แล้วพอเราใส่มอสอีกชนิดหนึ่งขึ้นไป มันก็จะดูมีอะไรมากขึ้น ในธรรมชาติมันก็ไม่ได้มีมอสแค่ชนิดเดียวจริงไหม เราก็จะต้องใส่หลายๆชนิดเข้าไปเพื่อเลียนแบบธรรมชาติ ส่วนอันนี้ก็เป็นมอสที่ผมไปเก็บมาอีกเช่นกัน ผมก็จะใส่มันไว้ข้างหลังแล้วก็ไปติดกับขอนไม้ และตอนนี้ผมก็ใส่มอสเสร็จละ จากนี้เราก็จะไปเลือกต้นไม้มาใส่ในขวดโหลกัน ต้นแรกที่ผมเลือกเนี่ยเป็นพรมออสเตรเลีย ใบของเขาเนี่ยจะมีลวดลายที่แปลกตา และต้นที่สองเนี่ยเป็นกนกนารีสีน้ำเงิน และต้นนี้ก็เป็นต้นกนกนารีธรรมดา แต่ใบเขาจะเล็กกว่าปกติ ผมก็จะเอาใส่เข้าไปเหมือนกัน และต้นที่ผมชอบที่สุด ตีนตุ๊กแกใบโอ๊ก ต้นนี้เนี่ยตอนนี้ผมมีน้อยมากแล้วนะ เพราะว่ามันก็ตายไปส่วนหนึ่งแล้วก็พยายามเพาะแต่มันก็โตค่อนข้างช้า และหลังจากที่เราใส่ต้นไม้เสร็จเนี่ย เราก็จะได้สวนขวดของเราหน้าตาประมาณนี้เลย ผมค่อนข้างรู้สึกว่าสวนขวดอันนี้เนี่ยดูค่อนข้างที่จะรกไปหน่อย แต่ก็มันก็สวยไปอีกแบบอะ อย่างต่อมาที่เราจะทำกันเลยก็คือเก็บกวาด เสร็จแล้วผมก็จะสเปรย์น้ำลงไป แล้วก็เปิดฝาทิ้งไว้ให้น้ำส่วนเกินเนี่ยมันระเหยออก ผมสเปรย์ลงไปค่อนข้างเยอะนะ ก็เลยจะต้องเปิดนานหน่อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ถ้าใครสนใจที่จะซื้อหนังสือแต่ก็กังวลว่าจะทำไม่ได้เนี่ยไม่เป็นไรเลย เพราะว่าในหนังสือเนี่ยมีวิธีทำตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ รวมถึงวิธีการดูแลหลังจากที่ทำเสร็จด้วย และขั้นตอนสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือสปริงเทล ผมก็จะใส่สปริงเทลลงไปโดยการคีบถ่านขึ้นมาก้อนนึงแล้วก็ลงไปวางในขวดหรือว่าเคาะก็ได้ เขาก็จะหล่นลงไปในขวด เขาก็จะคอยจัดการราในขวดพร้อมกับย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ พวกสปริงเทลที่เราใส่ลงไปเนี่ยก็จะคอยทำให้สวนขวดเราสะอาด แล้วก็ทำให้ระบบนิเวศในขวดเนี่ยสมบูรณ์มากขึ้น ส่วนต้นไม้ในขวดก็จะคอยผลิตออกซิเจนให้สปริงเทลที่เราได้ใส่ลงไป และเท่านี้สวนขวดที่เราทำไว้ก็เสร็จแล้ว แล้วผมก็จะเอามันไปตั้งไว้ใกล้กับสวนขวดอันเก่าที่ผมเคยทำไว้นะ โหลใหญ่สุดที่อยู่ข้างกันเนี่ยอายุสองเดือนได้แล้วนะ